บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม วะบิฮินัสตะอีนลาฮาวลวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอะลีลอะซีม ร็อบบิชเราะห์ลีศอดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานียัฟกะฮูกอลี อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ก็อัลฮัมดุลิลลาห์ อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน ขอบคุณอัลลอฮ์ ที่ ให้เวลา ได้มาทบทวนได้มาเรียนรู้ได้มาศึกษา ได้อยู่กับอัลกุรอาน พี่น้องครับ ในค่ำคืนนี้เนี่ย ผมอยากจะ มานำเสนอ มาอธิบายเล็กๆน้อยๆ เกี่ยวกับ สระ ตันวีน ในกุรอานรอซัมอุษมานี นะ การเขียนตันวีนนั้นมีกี่แบบ มีแบบไหน แบ่งเขียน ที่ไม่เหมือนกันนั้น เป็นยังไง ก็มาดูในหนังสือเล่ม แบบฝึกอ่าน อัลกุรอานรอซัมอุษมานี นะที่ เรียบเรียงโดย คุณ นิมะนาเซสามะอาลี เป็นประโยชน์ให้กับเรามากๆเลยในการที่จะ ถ้าเรามีไว้สักเล่มไว้ที่บ้าน เกิดเรา ลืมเราก็จะได้ นำมาทบทวน หรือ ถ้าเราอยากจะ สอนลูกหลานของเราก็ อ่านแล้วก็อธิบายให้ลูกหลานเราฟัง แล้วก็หากว่ามีข้อสงสัยก็ เราก็ไปหาครูนะ หาครูที่มีอยู่แถวบ้านเรา หรือครูที่สอนออนไลน์ตามช่อง YouTube ต่างๆคอมเมนต์มาเขียนมาสอบถามได้ ถ้าหากว่าตอบ ได้ก็จะตอบลงใน คอมเมนต์ กลับไปให้พวกเรา ถ้าไม่รู้คำตอบก็จะไปหาคำตอบมาแล้วก็มาตอบอินชาอัลลอฮ์ ทีนี้มาดูในหน้าที่18เนี่ย เขาเขียนชื่อเรื่องว่าฮุกุม ฮุกุม จริงๆแล้วเนี่ยในหน้าที่18เนี่ยเขาจะอธิบายให้เราทราบว่าการเขียนตะนุยในฮุกุมต่างๆของ นูน ฮุกุมนูนสุกูล แล้วก็ตันวีนั้น ที่เราเรียนกันอยู่ที่เรารู้จักกันอยู่มีฮุกุมอิซฮาร์ฮุกุมอิดกอมฮุกุมอิกลาบอิคฟานะ การเขียน ตันวีนั้นแบ่งเป็นฮุกุมฮุกุมไป ซึ่ง พอเริ่มแบบฝึกกิรอตีพอเริ่มเล่ม4เนี่ย ก็จะเริ่มให้นักเรียนฝึกฮุกุมอิคฟาก่อน โดยครูจะอธิบายนักเรียนว่า เริ่มจากนูนสุกูลก่อนนูนสุกูลที่ไม่มีเครื่องหมายสุกูลให้อ่านหน่วงเสียง จะเริ่มอย่างนั้นก่อนแล้วก็ หลังจากนูนสุกูลก็จะไปที่ตันวีนแล้วตันวีน ที่ให้นักเรียนอ่านนั้นก็คือตันวีน นะดูตันวีนดูตันวีนเนี่ยดัมมะตัยน นี่ก็ดัมมะตัยน นี่ก็ดัมมะตัยน อันนี้ฟัตฮะตัยนอันนี้ก็ฟัตฮะตัยน พวกเราสังเกตเห็นข้อแตกต่างยังไงบ้าง อันนี้กัสรอตัยนข้างล่างเนี่ยขีด2อันข้างล่างอันนี้ก็กัสรอตัยน อธิบายเรื่องตันวีนก่อนนะ ดัมมะตัยนฟัตฮะตัยนกัสรอตัยนดัมมะตัยนฟัตฮะตัยนกัสรอตัยนเขียนไม่เหมือนกันระหว่าง สระด้านบนนี้กับข้างล่างนี้ นะเขียนเขาเขียน ให้เราทราบแบบลัดๆก็คือง่ายๆก็คืออันนี้จะเขียนเหมือนกับเลข69ดัมมะไตของชุดเนี่ย จะเขียนเหมือนเลข69แต่อันนี้จะเขียนเหมือนเลข99เนี่ยดูลักษณะหัวอยู่ทางเดียวกันอันนี้หัวอยู่คนละทางกัน อันนี้เขียนเท่ากัน ก็คือขีดเท่ากันเลย นะเขียนขีดเท่ากันเลย ฟัตฮะตัยขีดเท่ากันกัสรอตัยก็ขีดเท่ากัน มาดูข้างล่าง เขาเขียนภาษาไทยว่าไม่เท่ากันนะไม่เท่ากันก็คือขีดไม่เท่ากันเนี่ยฟัตฮะตัย
จริง
ขีดสองอันก็จริงแต่ไม่เท่ากันมันเยื้องๆกันอยู่ มันเยื้องๆทั้ง ฟัตฮะตัยและก็กัสรอตัย <coughs> ทีนี้มาดูเราจะเจอสระเหล่านี้ทั้งหมด ในอัลกุรอานรอซัมอุสมานี โดย เจตนาที่เขาเขียนไม่เหมือนกันนั้นก็คือเขาแบ่งเป็นฮุกุม ฮุกุมที่หนึ่งคือฮุกุมอิซฮาร์ ฮุกุมอิซฮาร์เนี่ย คือจะเขียน สระเป็นตันวีนเป็นอย่างนี้ ดัมมะตัยน์เป็นเลข69ฟัตฮะตัยน์กัสรตัยน์ เขียนเท่ากันฮุกุมอิซฮาร์ก็คือ อ่านไม่หน่วงเสียง อ่านไม่หน่วงเสียง นะ ส่วนอีกเครื่องหมายตันวีน อีกชนิดหนึ่งที่เขียนดัมมะตัยเป็นเลข99เนี่ยคือมีหัวอยู่ด้านเดียวกัน นะตวัดไปเหมือนเลข99เลย ก็เรียกง่ายๆว่าคือเลข99แล้วก็ขีดฟัตฮะตัยกับกัสรตัยไม่เท่ากันนั้น ใช้กับฮุกุมอิดกอมบิลากุนนะ อิดกอมมะอัลกุนนะอิดกอมทั้งสองแบบเนี่ยเขียนแบบนี้หมดเลย อิดกอมบิลากุนนะไม่หน่วงเสียงอิดกอมมะอัลกุนนะหน่วงเสียงแต่เขียนเหมือนกันหมดเนี่ยเขียนเหมือนกัน แล้วก็เขียนในฮุกุมอิคฟาก็เขียนอย่างนี้ด้วย แล้วก็เขียนในฮุกุมอิกลาบนะทั้งสามฮุกุมเลยเขียนแบบนี้ มีอิดกอมมีอิคฟาแล้วก็อิกลาบ สรุปก็คือ การเขียนตันวีนในรอซัมอุสมานีนั้น ดัมมะตัยน์ฟัตฮะตัยน์กัสรตัยเขียนสองแบบ แบบที่เป็นเลข69ดัมมะตัยเป็นเลข69ฟัตฮะตัยกัสรตัยเขียนเท่ากันนั้น จะเขียน ตรงที่เป็นฮุกุมอิซฮาร์ ส่วนถ้าดัมมะตัยเป็นเลข99แล้วก็ฟัตฮะตัยกัสรตัยไม่เท่ากันนั้นขีดไม่เท่ากันเยื้องๆกันนั้นจะเขียนใน3ฮุกุมด้วยกันก็คืออิดกอม อิคฟาและก็อิกลาบ อิกลาบหน่วงเสียงอิคฟาหน่วงเสียงอิดกอมมะอัลกุนนะหน่วงเสียงอิดกอมบิลากุนนะไม่หน่วงเสียง อิซฮาร์ไม่หน่วงเสียงทีนี้มาดูตัวอย่าง การอ่าน นะ ที่เขาให้ตัวอย่างในหนังสือเล่มนี้ <coughs> อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม ให้สังเกตที่ คำที่เขาขีดเส้นใต้ อธิบายอีกนิดนึงก็คือ นูนสุกูลนูนสุกูลนั้นถ้ามีเครื่องหมายสุกูลนะมีเครื่องหมายสุกูล ก็คือฮุกุมอิซฮาร์ถ้าไม่เขียนเครื่องหมายสุกูลก็อยู่ในฮุกุมสามฮุกุมก็คืออิดกอมอิกฟาและก็อิกลาบ ทีนี้มาดู ตัสลานารันฮามียะ ตัสลานารันฮามียะ นารอน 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 ถ้าหากว่านักเรียนหรือพวกเราไม่รู้ฮุกกลม ชื่อฮุกกลมเราไม่รู้แต่เราอ่านได้อ่านถูกต้องเพราะว่าเราจำว่าเนี่ย ถ้าฟัตฮะตัยขีดอย่างนี้ก็คือฮุกกลมอิซฮาร์ แล้วก็อิซฮาร์นั้นอ่านไม่หน่วงเสียงอ่านไม่หน่วงเสียงนะ ตัสลานารันฮามียะ ตุสกอมิน มิน มินไม่หน่วงเสียงหรอกนูนสุกูลมีเครื่องหมายสุกูลไม่หน่วงเสียงเพราะว่าเป็นฮุกุมอิซฮาร์ ตุสกอมินไอนินอานียะกัสรอตัยก็ขีดเท่ากัน ซูมลงไปนะ กัสรอตัยขีดเท่ากัน ฟัตฮะตัยขีดเท่ากัน นูนสุกูล มีเครื่องหมายสุกูลทั้งหมดนี้ฮุกุมของมันคือ อิซฮาร์ อิซฮาร์ ไลซะละฮุม ตออามุนอิลลามินดอรี ไลซะละฮุม เรา มีมสุกูล มีเครื่องหมายสุกูลก็ไม่หน่วงเสียง ต่ออามุนเนี่ยดูดอมมาตัยน ดอมมาตัยนั้นเขียน เราเรียกง่ายๆว่าคือเขียนเป็น เลข69นะเหตุผลก็คือมันตามหลังด้วยอาลิฟ ตามหลังด้วยฮัมซะห์เป็นฮุกุมอิซฮาร์ เนี่ยนะเมื่อก่อนเราเรียนตัจวีด เนี่ยเขาจะอธิบายว่ามีพยัญชนะ อะไรบ้างตามหลังตันวีนกับนูนสุกูลแล้วเป็นฮุกุมอะไรอ่านยังไงหน่วงหรือไม่หน่วง อันนั้นคือถ้าเราเรียนวิชาตัจวีดแต่ถ้าหากว่า เราจะอ่านแบบ จำง่ายๆว่าคือ ถ้าสระฟัตฮะตัยน กัสรตัยนเขียนอย่างนี้ เขียนเท่ากันเนี่ยก็คืออ่านไม่หน่วงเสียงดัมมะไตเป็นเลข69อ่านไม่หน่วงเสียงแสดงว่ามัน เป็นฮุกุมอิซฮาร์ เราจำอย่างนั้นตัจวีดเราก็ต้องเรียน แต่ว่าการเขียนสระของรอซัมอุสมานีมันก็มาช่วยให้เรา อ่าน ได้ถูกต้อง โดยการที่ ดูลักษณะของสระแล้ว ก็รู้เลยว่าณจุดนี้เนี่ยอ่านยังไงอ่านหน่วงหรือไม่หน่วง เอาอีกอย่างอีกครั้งหนึ่งตัวอย่าง ตัสลานารันฮามียะ ตุสกามินไอนินอานียะ ไลซะละฮุมตะอามุนอิลลามินดอรี นูนตัวนี้คือนูนสุกูลแต่ไม่เขียนเครื่องหมายสุกูลมีดอด มีดอดตามหลัง ก็แสดงว่าไม่ใช่ฮุกุมอิซฮาร์เพราะว่านูนสุกูล ไม่เขียนเครื่องหมายสุกูลตรงนี้ คือฮุกุม อิคฟาหน่วงเสียงเวลาเราอ่านต้องหน่วงเสียง อิลลามินดอรี ต่อไปมาอ่าน ตัวอย่างให้กับพวกเรา ใน คำที่มีสระ ดัมมะไตเป็นเลข99ฟัตหะไตกัสรไตไม่เท่ากันแล้วก็นูนสุกูลนั้นไม่มีเครื่องหมายสุกูล มาดูตัวอย่าง อุซบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม วะฮซะรฮุมอันยัฟตินูกะ วะฮซะรฮุมอัน นูนสุกูลนะนูนสุกูล แต่ไม่มีเครื่องหมายสุกูลมียาตามหลังเป็นอิดกอม เป็นอิดกอมหน่วงเสียงไอ ยัฟตินูกะอัน มีนูนสุกูลแต่ไม่เขียนเครื่องหมายสุกูล เขียนมีมเล็กๆหางห้อยลง แบบนี้แสดงว่ามีบะตามหลังฮุกุมของมันคือ อิกลาบหน่วงเสียง วะฮซะรุฮุมอันยัฟตินูกะอัน บะอฎิมา أنزل الله إليك فإن تولوا เนี่ยนูนสุกูลนะไม่มีเครื่องหมายสุกูลเป็นฮุกุมอิคฟามีตะตามหลังนั้นหน่วงเสียงเขาจะเขียนนูนสุกูลโดยไม่เขียนเครื่องหมายสุกูล เขาจะมาช่วยเราในการที่จะอ่านให้ถูกต้อง โดยที่ เราอาจจะลืมว่าฮุกกลมอะไรนะ ตรงนี้ฮุกกลมอะไร หน่วงไม่หน่วง ก็สังเกตดูนูนสุกูลไม่มีเครื่องหมายสุกูลก็อ่านหน่วงเสียง فإن تولوا فاعلم أنما يريد الله أن يصيبهم บิบะฎิซุนูบิฮิม วะอินนะกะซีรัมมินันนาซิละฟาซิกูน วะอินนะกะซีรัม กะซีรัม ฟัตฮะตัยขีด ขีด ไม่เท่ากัน มีมีมตามหลังฮุกุมอิดกอมหน่วงเสียง วะอินนะกะซีรัมมินันนาซิละฟาซิกูน วัยลุล วัยลุลลิ วัยลุลลิ ตรงนี้ฮุกุมอิดกอมนะเจอกับลามคืออิดกอมบิลากุนนะ การเขียน ดัมมะไตก็คือเป็นเลข99แต่อิดกอมบิลากุนนะไม่หน่วงเสียง วัยลุลลิกุลลิฮุมาซะติลลุมาซะ ติลลุมาซะ กัสรไตก็ขีดไม่เท่ากันเช่นเดียวกัน ทีนี้ถ้าหากว่าเรา อ่านหนังสือเล่มใหญ่ เจอซูเราะห์มากมายเจออายะห์มากมาย <coughs> สิ่งหนึ่งที่จะช่วยเรา ก็คือ พอช่วยเราได้เหมือนกันก็คือ การเขียน ลักษณะการเขียนตันวีนกับนูนสุกูน นะ ก็คือได้บ่งบอกถึงฮุกกลมให้กับเราได้ มาดูตัวอย่าง أجعل الآلهة إلها واحدا สังเกตเห็นไหมตัวอย่างตรงนี้อยู่ตรงไหน นี่เลย นะฟัตฮะไต ตามหลังด้วยวาวเขียนขีด ฟัตฮะไตไม่เท่ากัน أجعل الآلهة إلها واحدا ตรงเนี้ยหยุดพอหยุดด้วยฟัตฮะไตก็ต้องหยุดยาว อินนะฮาซาละชัยอุนอุญาบ ละชัยอุน อุญาบ เนี่ยดัมมะไตเป็นเลข69ฮุกุมอิซฮาร์ไม่หน่วงเสียง วันตะละกัลมะละอู วันนูนสุกูนไม่เขียน ก็แสดงว่าฮุกุม ไม่ใช่ฮุกุมอิซฮาร์แต่เป็นฮุกุมอิคฟาหน่วงเสียงวันตะละกัลมะลาอุมินฮุม มินฮุม นูนสุกูลตัวนี้เขียนเครื่องหมายสุกูลแสดงว่า ฮุกุมอิซฮาร์ฮุกุมอิซฮาร์ก็คือนูนสุกูลตามหลังด้วยหาไม่หน่วงเสียงมินฮุมมินฮุม ไม่หน่วงเสียง อานิมชูวัศบิรูอะลาอาลิฮะติกุม อินนะฮาซาละชัยอุ ยุราด อินนะฮาซาละชัยอุ ยุราดเนี่ยดัมมะตัยน์เขียนเป็นเลข99ตามหลังด้วยยะเป็นฮุกุมอิดกอม นะ ก็ เป็นจุดสังเกตเล็กๆน้อยๆในกุรอานรอซัมอุสมานี หวังว่าพวกเราจะได้รับประโยชน์ ก็ถ้า มี เป็นตอนที่สองก็จะเป็นการดีสำหรับเราวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์